เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยคลิปที่แล้วนะครับมีหลายคนบอกว่าอยากให้สอนวิธีเติมเงินใน Ragnarok หน่อยว่าเติมยังไงนะครับผมวันนี้นะผมก็เลยจัดให้นะครับแต่ก่อนอื่นนะผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะผม เทพ2.com นะครับวันนี้ไม่ต้องขึ้น insert แล้วนะครับอยู่ในเว็บเขาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินของ Ragnarok Online กันนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นนะฮะเข้าผ่านลิงก์นี้มาเนี่ยแล้วผมจะได้ค่าขนมนิดนึงจากเทพ2นะครับผมดังนั้นเข้าเถอะนะครับผม คุณก็ยังได้บัตรเติมเงินราคาเท่าเดิมแถมมีส่วนลดเท่าเดิมนะครับผมไม่มีอะไรต้องเสียนะฮะแต่ของผมได้ค่าขนมเพิ่มนะผมดังนั้นเข้าเถอะครับนะครับเมื่อเข้าผ่านลิงก์มานะผมก็จะมีหน้านี้ขึ้นนะครับหน้านี้เนี่ยหน้านี้ก็เป็นหน้าเหมือนบอกว่าให้ผมรู้ว่าอยากพิมพ์อะไรไหมนะผมว่าใครสนับสนุนผมอยู่นะผมก็กดสนับสนุน Kamonway เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็พอถึงหน้าเว็บนะครับผมตอนนี้นะฮะถ้าใครซื้อไอ้โปรลับนั่นน่ะกดแพ็กเกจตรงนี้ได้เลยนะผมไอ้ที่เขามีแบนเนอร์ตรงนี้นะผมหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยจะเอาแค่ปิโกะอ่ะกด 1,000 นะครับ True Money 1,000 นะฮะหรือว่าถ้าเอาแค่อาหารกด True Money 500นะผมแล้วกดใส่ตะกร้านะครับแต่ผมเดี๋ยวกดอันนี้ให้ดูนะครับจัดไปครับโปรลับนะฮะ นี่ครับเลื่อนลงมานะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะมีตรงนี้ครับผม เพิ่มสินค้าโปรลับลงตะกร้านะครับโปรลับที่ว่ามันคืออันนี้ครับ เติม500นะครับผมบัตร True Money 500เพื่อเอาอาหารครับเติม 1,000 เพื่อเอาปิโกะแล้วก็เติม Razer Pin 3,500 กับ 5,000 เพื่อให้มันครบโปร 10,000 นะครับผมไอ้โปรสุลต่านนั่นแหละครับ กดมาแล้วครับผม ปึ๊บเนี่ยตรงนี้ก็มีเช็คนิดนึงว่าเอ้ยครบนะได้ตามจำนวนที่ขอนะครับผมแล้วก็กดโอนผ่านธนาคารนะครับแนะนำว่าให้เลือกอันนี้นะครับผมเพราะมันจะเร็วที่สุดนะฮะและตรงนี้ก็ใส่อีเมลไปนะครับผมคือตรงนี้เขาจะส่งรหัสบัตรผ่านไปทางอีเมลนะครับผมเพื่อความชัวร์นะฮะดังนั้นใช้อีเมลที่เราใช้ประจำนะครับตรงนี้เขาจะบอกว่าเอ้ยเราต้องโอนให้เป็นจุดทศนิยมนะถ้าไม่โอนจุดทศนิยมเนี่ยมันจะช้าเพราะเราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มาเช็ค transaction เรานะครับเมื่อเรากรอกเสร็จนะฮะก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับผมหน้านี้คือหน้าให้เราโอนเงินไปตามจำนวนนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่า 10,000 ของเราเนี่ยเราเสียแค่ 9,884.99 บาท 99 นะครับผมไอ้จุด99นั่นแหละคือเป็นตัวบอกว่าเราเป็นใครนะครับห้ามปัดทศนิยมนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายนะครับผมอันนี้มันเป็นโปรเขานะว่าเอ้ยถ้าเติมครบตามที่แบบนี้เลยก็คือ True Money 2 อันนะผมแล้วก็ Razer Pin 2 อันเนี่ยเขาจะแถม Razer Pin ให้อีก100 บาทนะครับก็เหมือนเราได้ของ 10,100 อ่ะในราคา 9,800 นะครับตรงนี้ก็โอนตังเข้าไปครับผมข้างล่างก็เป็นธนาคารนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมดูตรงนี้ด้วยว่ามีสนับสนุน Kamonway ไหมนะครับถ้าไม่มี รบกวนไปกดลิงก์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเอาให้ชัวร์ว่าได้นะฮะมาถึงตรงนี้ก็โอนตังเข้าไปเลยนะครับผมเมื่อโอนเข้าไปแล้วนะผมก็รอสักแป๊บหนึ่งนะผมประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับผมให้ระบบมันเช็คปุ๊บเช็คเสร็จแล้วนะครับผมเขาจะให้รหัสบัตรเติมเงินมาทันทีนะฮะนี่ครับเราก็จะได้รหัสบัตรทั้งหมดมาแล้วนะครับตรงนี้นะผมไม่ต้องกลัวว่าถ้าปิดเว็บไปมันจะหายไปไหนนะผมมันยังส่งเข้าอีเมลเราอยู่นะ อีเมลที่เรากรอกไว้ตอนแรกครับผมดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมยังอยู่นะยังอยู่นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะผมก็ไปเข้าเว็บของ Gravity นะฮะ เว็บ ro.genjoy นะผม .in.th นะครับผมแล้วก็เข้าสู่ระบบนะฮะด้านมุมบนขวานี้นะฮะกดปุ๊บ เข้ามาถึงตรงนี้นะผมก็เข้าด้วยอีเมลนะครับผมที่เราสมัคร Genjoy ไว้นะผม ก็ ใส่อีเมลใส่ password นะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะผม I am not a robot นะครับมันเป็นตัว captcha check bot เฉยๆนะครับก็เข้าไปนะครับพอล็อกอินเข้ามานะครับผมมันก็จะเป็นหน้ารายละเอียดของเราเช่นชื่อนามสกุลวันเกิดอะไรพวกนี้นะครับผมก็ปล่อยมันนะครับให้เข้าไปด้านซ้ายนะผมจะเขียนคำว่าเติมเกมนะครับเติมเงินนะฮะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะมีอันล่างๆเล็กๆเขียนว่าเติมเงินอีกชั้นหนึ่งครับกดเข้าไปครับ กดครับตรงนี้นะฮะให้เลือก Ragnarok Online นะผมด้านล่างเนี่ยเลือกเป็น ID หลักคือ ID ที่เราจะเติมเงินนะก็เลือกเอาว่าเราจะเติมเงินใส่ ID ไหนนะผมคือมันเติมเข้า ID นะไม่ได้เติมเข้าอีเมลนะครับผมเติมเข้า ID นะครับผมดังนั้นก็เลือก ID ดีๆแล้วกันนะฮะพอเลือก ID เกมเสร็จปุ๊บก็ลงมาด้านล่างครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวบัตรและนะครับของผมเนี่ยก็จะซื้อมาทั้งหมด4อันใช่ไหมก็คือมี True Money 2อันแล้วก็ Razer อีก2อันนะครับผมรวมกัน 10,000 บาทนะครับ น้ำตาไหลไปฟังแล้วก็ ฟังแล้วก็น้ำตาซึมนะครับผม เดือนนี้กินอะไรดีล่ะเนี่ย โอเคก็เติมบัตร True Money ก่อนนะฮะก็กดพอเข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกว่าเอ้ยตอนนี้เรามี cash อยู่เท่าไหร่ครับผมมี point อยู่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ID นี้เกมนี้ใช่ไหมนะครับด้านล่างนะครับผมก็เลือกไปนะผมเลือกราคาบัตรของเราสมมติผมมีของผมมี500เติม500ก่อนนะผมกดเลือกราคาบัตรแล้วกดยืนยันครับ เข้ามาปุ๊บมันก็จะให้ใส่รหัสของ True Money นะครับเราก็เอารหัสของ True Money ที่เราได้จากเว็บเทพ True นั่นแหละมาจากอีเมลหรือว่าจากหน้าเว็บเองนะผมก็มากรอกนะครับกรอกเข้าไปนะผมแล้วก็กด redeem นะครับปุ๊บโอเคเติมแล้วนะฮะโอเคจะเห็นว่าตรงมุมขวาบนเนี่ย cash มันจะเข้าแล้วนะครับ แล้วก็เติมต่อไปนะฮะโอเคส่วนของบัตร Razer นะครับผมบัตร Razer เนี่ยมันคืออันนี้ครับ Direct Top Up นะครับ Razer Gold นะฮะกดเข้าไปตรงนี้ครับกดเข้ามาหน้าตามันก็เหมือนกันนะครับผมก็เลือกบัตรเติมเงินของเราเลยนะฮะ 3,500 นะครับผมซีดเลยนะฮะของ Razer จะใส่2เลขครับผมคือ Serial อ้างอิงกับ PIN Number นะก็คือรหัสที่เทปทูเขาให้มานั่นแหละนะครับผมคือสรุปแล้วนะผมสำหรับใครที่เติม 10,000 บาทเนี่ยมันจะได้ทุกอย่างนะถ้าเติมเข้าตามเงื่อนไขคือบัตร True Money 501 ใบแล้วก็บัตร True Money 1,001 ใบและที่เหลือเติมอะไรก็ได้นะครับผมจะได้ทั้งชุดนี้ทุกอย่างนะครับผมแต่ถ้าใครบอกเอ้ยเอาปิโกอย่างเดียวได้ไหมได้ครับผมเติมบัตร True Money 1,000 ใบเดียวนะครับจะได้หมวกปิโกปิโกมาใช้ทันทีนะคือทั้งหมดก็เป็นวิธีการเติมเงินใน Ragnarok Online ผ่านเทพทูนะผมคือจริงๆมันเติมที่ไหนก็ได้แหละแต่เติมเทพทูมันง่ายนะผมก็คือแบบเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนก็ได้นะผมไม่ต้องเดินไปเซเว่นนะฮะ แล้วก็บางครั้งมันจะมีโปรพิเศษอย่างนี้เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ลดราคาด้วยนะผมที่สำคัญนะฮะกดผ่านลิงก์นี้นะผมจะได้สนับสนุน Kamonway ด้วยนะครับขายจนจุดสุดท้ายนะครับ โอเคก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ